สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาก็มีเรื่องราวข่าวสารงานอีเวนต์ดีๆ มาฝากคุณผู้ชมมากมายเลยล่ะค่ะ จะมีข่าวสารอะไรมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้บ้างนั้น ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ นับเป็นเวทีประกวดนายแบบน้องใหม่ที่กำลังมาแรงทีเดียวเลยล่ะค่ะสำหรับ The Man Thailand สองพันยี่สิบสอง โดยนอกจากจะเป็นเวทีที่ค้นหาชายหนุ่มหน้าตาดีมากความสามารถมาประดับวงการนายแบบของไทยแล้วนั้น ยังเป็นเวทีที่สนับสนุนและอนุรักษ์ผ้าไทยโดยงานนี้มีสองหนุ่มไม้เอกสันติภาพทองระยะ The Man อุทัยธานี สองพันยี่สิบสอง และเฟิร์สนครินทร์ศิรารัตนทรัพย์ The Man กำแพงเพชร สองพันยี่สิบสอง ได้สวมชุดสูทไทยสากลลายขอ ซึ่งเป็นผ้าที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงประดิษฐ์ออกแบบและคิดค้นลายผ้าด้วยพระองค์เอง กระตุ้นผ้าไทยให้ทันสมัยสู่สากล เป็นที่นิยมในทุกเพศทุกวัยและทุกโอกาส และเป็นแรงบันดาลใจแก่ผู้สืบทอดภูมิปัญญาผ้าไทย และสร้างศิลปินช่างทอผ้ารุ่นใหม่ และสีตัวผ้าเน้นการใช้สีธรรมชาติ เพื่อให้ได้รายได้กลับสู่ชุมชน โดยในด้านการตัดเย็บได้รับความอนุเคราะห์โดยสูตรนันช่างสูทที่ได้รับรางวัลเหรียญเงินแห่งสหพันธ์ช่างเสื้อแห่งเอเชียอีกด้วยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมไม้เอกสันติภาพทองระยะนะครับผม The Man อุทัยธานีครับผม
สวัสดีครับผมเฟิร์สนครินทร์ศิลารัตนทรัพย์นะครับเป็น The Man จากจังหวัดกำแพงเพชรครับ
ผมรู้สึกตื่นเต้นมากครับเพราะว่ามันเป็นเวทีแรกสำหรับผมเลยนะฮะก็ว่าได้
ใช่
เพราะว่ามันคือมันเป็นเวทีที่ยิ่งใหญ่จริงๆอ่ะใช่ปะ
ใช่ครับ
มันเป็นเวทีที่ยิ่งใหญ่จริงๆ และที่สำคัญนะครับ คือเราไม่เคยมีโอกาสได้มีแมนมาแบบเดินแบบอะไรอย่างเงี้ยครับผมเลยรู้สึกแบบตื่นเต้น
ใช่แล้วยิ่งผมนี่ก็คือเพิ่งสิบเก้าด้วยครับก็คือเพิ่งจบมาคือเพิ่งมาลองเวทีแรกเลยมีความตื่นเต้นแต่พอได้ลองแล้วก็รู้สึกดีนะครับรู้สึกก็คือบรรยากาศดีเป็นกันเองมากเลยครับ
ใช่ อ๋อชุดไทยนี้นะฮะก็ต้องบอกได้เลยว่าเรายึดตามกฎระเบียบของกองการประกวดนะครับผมนั่นก็คือเราจะใช้ผ้าเอ่อผ้าไทยพื้นบ้านนะครับซึ่งลายของเราทั้งสองคนเนี่ยก็ทั้งจังหวัดกำแพงเพชรแล้วก็จังหวัดอุทัยธานีนะครับก็เป็นเอ่อผ้าลายขอนะครับซึ่งเป็นลายพระราชทานนั่นเองครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้เป็นเอ่อช่างช่างสูตรนันครับผมช่างสูตรนันก็คือเขาเป็นช่างที่ได้รับรางวัลเหรียญเงินนะครับผมในรายการสหพันธ์ช่างเสื้อแห่งเอเชียใช่ใช่ใช่รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับผมเพราะว่าเราไม่เคยได้รับโอกาสนี้มาก่อนแล้วพอได้เราได้มีโอกาสใส่เนี่ยเรารู้สึกว่าแบบมันเหมือนคล้ายๆแบบเรามีพลังอะไรอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกว่าแบบเราได้รับเกียรติอย่างยิ่ง
เป็นละ ใช่ ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ ก็คือรู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ที่สำคัญคือผมสังเกตก็คือสีตัวผ้าของเขาอะครับเขาเน้นใช้เป็นสีธรรมชาติครับก็คือรายได้ก็คือจะกลับคืนสู่ชุมชนเลยก็คือมันก็ส่งผลแบบดีไซเนอร์ไทยรุ่นใหม่ๆอะครับ
ใช่ ได้ครับ ก็เอ่อฝากพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับชาวจังหวัดอุทัยธานีนะครับเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นแรงเชียร์ให้กับผมด้วยนะครับขอให้เอ่อทุกๆคนนะครับมาช่วยกันกดไลค์กดแชร์ในเพจ The Man Thailand สองพันยี่สิบสอง นะครับซึ่งพวกเราทั้งสองคนนะครับผมก็จะประกวดในเร็วๆนี้นะครับแล้วก็ติดตามการอัปเดตข่าวสารได้ที่เพจ
โอ้ ใช่
The Man Thailand ได้เลยนะครับผม
ไม่ต่างจากพี่ไม้เลยครับก็
<laughs>
พี่ๆชาวพี่ๆกำแพงเพชรนะครับก็อย่าลืมฝากติดตามรายการนี้แล้วก็ร่วมเชียร์เพื่อนๆทุกคนหรือตัวผมด้วยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามการประกวดที่จะถึงด้วยครับรอบ final หกพฤศจิกายนนะครับ
ใช่ครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวข่าวสารที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เรียกได้ว่าครบรสครบทุกเรื่องจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากติดตามข่าวสารงานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดกับรายการ IPM Update เลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ